สำหรับคลิปนี้ลูกอ้อนเที่ยวล่าสุด Wonder Woman ช็อปดีต่อใจเซอร์ไพรส์แม่ ณ ห้างฟอร์จูนทาวน์อบอุ่นทั้งกำลังใจที่หน้าเวทีและมาลัย ในงานนี้มีเรื่องให้ได้ยิ้มหลายเรื่อง ตัวอย่างเช่นเรื่องเล่าจากคุณกาจ
เรื่องว่าว เดี๋ยวว่าวันไหนค่อยเล่าแล้วกันวันไหนอารมณ์แบบดีๆไม่ได้หยาบคายเป็นคำหยาบคาย เล่าเลยนะ เกี่ยวกับว่าวเลยแหละช่วงนั้นก็ลมมันโกรธเลยก็ไปซื้อว่าวมาเล่น เล่นกันหลายคนเลยล่ะเล่นกันกลางสนามฟุตบอลเล่นเล่นเล่นทีนี้มีเด็กคนหนึ่งเป็นเด็กน้อยชื่อมาวิน โตเป็นหนุ่มแล้วแหละตอนเนี้ย ป๋ากับแม่ก็คงถามแล้วมั้งว่าเอ้ยมาวินคือมาวินมันเดินไปไกลแล้วไงไม่อยู่ตรงสนาม มาวินเห็นพี่ด้านไหมลูก มาวินก็งงๆแล้วมาวินก็ตอบว่า พี่อันยืนชักว่าวอยู่กลางสนามครับ ทีนี้ข่าวกระชอนเลย ข่าวกระชอนเลยแม่รีบวิ่งมาดูเลยว่าลูกเป็นโรคจิตหรือเปล่า นี่แหละเรื่องก็เป็นอย่างนี้แหละคุณตำรวจ ผ่านมานานแล้วผ่านมานานแล้ว ตอนนั้นหนูเพิ่งจะ มมต้นประมาณมต้นไอ้มาวินมันเด็กไง เป็นรุ่นแพทริกอ่ะใช่หนูก็ไม่รู้เรื่องแม่ก็เดิน ตาขึงเลยนึกว่ากะว่าจะมาเจอภาพลูกที่แบบว่าอุตส่าห์ตา ลูกก็เลยมีความสุขปกติไอ้มาวินนั่นแหละผิด สื่อสารผิด เป็นไงบ้างรู้มาวิน ลูกอ้อนแล้วกันครับปิดจอบกัน
และช่วงนี้มีแต่ฮา
ไปรับแม่ ไอ้ เราเชื่อว่าทุกคนที่เป็นแฟนคลับน้องอ้ำเนี่ยรู้อยู่แล้วเป็นคุณแม่แต่ว่าใครที่เป็นมือใหม่หัดเป็นแฟนคลับก็ยังไม่รู้นะคะว่านี่คือคุณแม่ที่แท้จริงคลอดออกมาเลย
ครับ ใช่ครับ
จากช่องคลอดเลย
ใช่
ไม่ใช่
ข้อทางขวาง
อ๋อเขาโชคดีไงเขาผ่าเธอก็เลยไม่ได้ออกทางช่องคลอด
ใช่ ใช่
เขาผ่าออกมา
เรามาคุยเรื่องช่องคลอดกัน
อ้าวไหนเอ่อคนเยอะแยะขนาดเนี้ยไหนลองบอกรักแม่ให้คุณผู้ชมเขาได้ยินหน่อยสิ
ก็รักแม่ครับ
ยังไงก็รักอยู่แล้ว
ยังไงก็รักแม่ไม่ว่าจะวันไหนก็รักแม่คือมันก็เป็นปกติของครอบครัวที่ว่ามันจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างในบ้านมันก็เป็นเรื่องปกติ
เออกำลังจะถามเลยมีทะเลาะกันไหม
นะแต่ก็รักแม่ โอ้ยไหนพูด
แม่เขาสายโหดไงใช่ปะ
ผมเมื่อก่อนโหด
แม่ขี้บ่นไหม
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยละ
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ค่อย
เลยเบาลงเยอะแล้ว
อ่า
เรื่องดุเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยที่หนึ่งเลยดุมาก
ไม่ค่อยบ่นเพราะอะไรรู้ป่ะลูกหาตังค์ให้ ใช่ไหมล่ะ
เมื่อก่อนเขาจะเครียดเยอะค่อนข้างเครียดไงใช่เขาก็มีดุด่าว่ากล่าวกันอะไรเงี้ยครับนะพอแบบ
อ่า อืม
พอแม่เริ่มหมดฤทธิ์แล้วแม่ก็แบบ
ทำไมหมดที่อ่ะทำไม
ก็พอพอเริ่มเริ่มอายุมากขึ้นแม่ก็เบาลงใช่ใช่
อ๋อ อ๋อหมายความว่าแม่แก่ขึ้น
แก่ขึ้น แก่ก็
แก่แก่ นี่คือจริงด้วยเนี่ย
เป็นอย่างนี้ครับ
เป็นบ้าจี้จริงๆใช่ไหมเพราะเมื่อกี้เห็นหนึ่งช็อตแล้ว
เป็นหน้าที่จริง หนึ่งช็อตแล้วใช่
แล้วทุกครั้งที่เจอแม่นี่คือปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน
โอ้โห
แม่จะต้องปากแดงตลอด
นี่ ใช้ทิชชู่หมดกล่องยังเอาไม่หมดเอาไม่หมดอะลิปอะ
ทำไมอ่ะ
ลบไม่หมดหลายชั้น
อ๋อ
ไม่รู้ลิปหรือคอนกรีตไม่รู้
ลูกเขาชอบแซวแม่แม่สวยจะตายแม่จ๋า ภูมิใจในตัวลูกอยู่แล้วแหละเนาะไหนช่วยบอกความรู้สึกซิเพราะว่าได้ข่าวมาว่าน้องคว้ารางวัลมาให้แม่เยอะแยะเลยรางวัลอะไรบ้างอั้น
นั่นแหละ
ล่าสุดเนี้ย
ก็รางวัลอย่างที่เห็นเลย ครับ
อย่าบอกนะจำไม่ได้ อย่าอายนะคือจำไม่ได้ เอางั้นแฟนคลับจำได้ว่ากี่รางวัล เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยไปสิบเลยเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะเจ้าตัวไม่รู้อ่ะปีนี้ปีนี้ที่รับล่าสุดในปีนี้กี่รางวัลคะ เอารางวัลที่เอ่อรอบที่แล้วที่บอกให้เก๋ช่วยโหวตอะรางวัลอะไร เธอแม่แม่เธอจะให้ฉันช่วยโหวตอะเธอ
หลายรางวัลเลย หลายรางวัลเลย คมชัดลึก
อ๋อคมชัดลึกใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือคว้ารางวัลมาเยอะแยะมากมาย
ครับ
ทำให้แม่ภูมิใจ
ครับ
แล้วแม่ภูมิใจในตัวน้องยังไงบ้างไหนอธิบายให้ฟังซิ
ภูมิใจในตัวไรอันภูมิใจตั้งแต่เป็นเด็กแล้วค่ะ
อือฮึ
คือไรอันเป็นเด็กไม่ดื้อ เลี้ยงง่ายค่ะ
จริง
พอโตมาก็ดื้อบ้าง
ดื้อหรอ
ก็มีบ้างค่ะ
ทรงหน้าตาไม่น่าจะดื้อ
เป็นคนแบบ รั้นไม่ค่อยไม่ค่อยฟังคำพูดเท่าไหร่
อ๋อ เอารู้ตัวด้วยนี่
ใช่
ไม่ได้ทำความผิดเหรอ
แต่มันแก้ไม่หายไงแก้ไม่หายก็ปล่อยมันเป็นไปอย่างนั้นแหละ
อ่า
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างแม่
พอโตมาก็ เคยมี เคยเขียนโน้ตไว้ แล้วเป็นคนเขียนว่าเห็นพ่อแม่ลำบากเนาะ
อืม
ก็จะเขียนว่าโตมาหนูจะทำให้แม่กับป๋าสบายคือไม่ต้องลำบากอะไรเงี้ย
อื ม แล้วตอนนี้ก็ ถึงฝันนั้นเรียบร้อยแล้วน้องทำให้แม่สบายอายุเท่าไหร่นะไรอัน
นัวยี่สิบสองครับ
ใช่ ยี่สิบสองนะคะพ่อแม่สบายแล้วนี่คือตอนเรายี่สิบสองเรายังทำอะไรอยู่เลย
ใช่
ตอนแต่ว่าใดๆก็คือต้องขอบคุณแม่ๆบรรดาแฟนคลับทั้งหลาย
ใช่ครับทุกคนเลยแม่ทุกคนเลยที่ คือเราอยู่กันเหมือนครอบครัวครับอยู่กันเหมือนครอบครัวครับคือแบบ
อืม
มีอาหารมาให้กันถามสารทุกข์สุขดิบกันอะไรเงี้ยเวลาเขาคุยกันนะคุยกันน่ารักคุยกันแบบ เรื่องหนูมั่งเรื่องคนโน้นคนนี้มั่งคืนคาแหละแต่แบบ
เอาเอ๊ะใครที่เมาสุด
ฮะ
ใครที่เมาสุด
หนูเนี่ยหนูเนี่ยเป็นคน
ฮะ หนูเนี่ยเหรอชวนเขาเมาเหรอ
เป็นคนเอาเป็นคนเอาเรื่องคนอื่นมาบอกเขาหมดเนี่ย เขารู้เขาบอกว่าหนูเนี่ยแหละ
เมาแถวบ้านใช่ไหม
อยู่กันน่ารักคือแบบเราไม่ค่อยจะ ห้ามหันกันเอง นั่นแหละหนูรู้โลกก็รู้ว่าหนูเป็นคน
จริงเหรอเธอเป็นคนขี้เมาเหรอเนี่ย
ปากไว เป็นคนปากไว
ดูไม่น่าเชื่อเลยพี่เข้าใจว่าเป็นคนดีมาโดยตลอด
โอ้ย คือคนเราอะอย่าดูที่ภายนอก
อ๋อ
ดูที่ภายนอก
ไอหยอกหยอกนะน้องก็เป็นคนด
ใช่ครับคือรักทุกคนทุกคนก็คือเรามีโบสถ์มีอะไรเขาทุ่มกันเต็มที่เพื่อหนูอะไรเงี้ยตั้งใจทำทุกอย่างก็เพื่อหนูอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็ไม่มีผลไหนที่หนูจะแบบ
ี ใช่
แบบว่าไป มองเขาเป็นคนนอกอะไรเงี้ยเขาก็เป็นคนเหมือนเป็นคนในครอบครัวหนูเป็นครอบครัวใหญ่อะไรเงี้ยแต่อย่าอย่าโกรธอย่าเคืองกันถ้าจำชื่อใครไม่ได้คือคนมันมันเยอะคนเยอะจำหน้าได้
อืม อ่าใช่
จำหน้าจำได้คือแบบว่าเราเจอคนนี้เจอคนนี้จำชื่อไม่ได้คือบางคนชื่อซ้ำถ้านาก็สิบนา อะไรกัน หลายคนน่ะหลายคนซ้ำๆกันอะไรเงี้ยส่วนมากจะชื่อเยอะๆคือน่าจะอ้อยแม่อ้อยอะไรอย่างหลายคนแล้วเวลาไปต่างจังหวัดอะไรก็มีอย่างเงี้ยครับก็เขาชอบโอ๊ยจำแม่ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยใช่เนี่ยบางทีเราก็ลืมชื่อแม่ตัวเองมันก็มี
อืม
ใช่
นะ
ก็คือ
น่าเราก็เซลกันหยอกกันตลอดเวลาเนาะ
ใช่ รักรักทุกคนครับอยากให้อยู่กันไปเรื่อยๆนานๆครับผม
จริงๆเนี่ยคุณแม่เขาภูมิใจตัวลูกเขามากแหละนะคะแต่ว่าก็คือปกติคุยกันบอกรักไหมแม่อยู่ที่บ้าน บอกรักกันทุกวันมันเกิดความเคยชินแล้วแต่ว่าคุณแม่ก็รักลูกเขาจริงๆเนาะตอนนั้นที่นั่งคุยกันที่สนามบินแม่เล่าเรื่องน้องสองคนให้ฟังเราเลยรู้สึกว่าอุ๊ยแม่เขาภูมิใจในตัวลูกมากนะเอาจริง
ใช่ เล่าเรื่องดีป่ะ
ดี ความกตัญญูของลูกแล้วก็ต้องตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยพี่รู้ตั้งแต่ตอนคลอดออกมาเลยนะ
ความกตัญญู ตั้งแต่คลอดเลยเหรอ
จริงเพราะว่ามีเวลานั่งอยู่สนามบินกับแม่เยอะ
เขาเล่าละเอียดเนาะ เล่าละเอียดเลย
เอาโอเคปรบมือให้กับแม่ลูกที่แสนน่ารักเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกับแฟนคลับนะคะให้คุณแม่ถ่ายด้วยนะคะแม่กอดด้วยได้ไหมอ่ะ
ใช่
อ่ะสามคนเรามาถ่ายรูปด้วยกันทีมงานขึ้นมาเลยค่ะ
ครับ ทีมงานลงไป
แฟนคลับจะยืนจะนั่งจะอะไรเลยก็ตามนะคะมาให้ดูเยอะๆดูเยอะๆนะคะอ่ะน้องอันอยู่ตรงกลางลูก อ่ะคุณแม่ประกบเลยคุณพ่อ